สวัสดีครับทุกท่านจะมาอัปเดตกราฟของ บิตคอยนะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อ ศึกษาดูกราฟเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นคลิปที่แนะนำในการลงทุนนะครับก็มาดูบิตคอยกันก่อนเลยนะครับผม ตามคาดการณ์เมื่อคืนนะครับว่าลงมาโซนไหน นะครับเมื่อคืนเลยเอาตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อคืน บอกว่าจะลงมาเส้น S4 โซนนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็มันจะอยู่ประมาณนี้ 44,000 44,800นะครับ 44,800 ที่ผมโซนคาดการณ์ไว้นะครับ 44,800 นะครับแต่ มันก็ลงมาลึกลึกกว่านั้นก็คือ 44,200 ดังนั้นแล้วเรามาดูตามเฟรมของ S4 นะครับว่ากลับตัวได้หรือไม่นี่คือเป็นการกลับตัวของ S4 นะครับเพื่อนๆนะครับไม่แน่ใจว่าจะย่อหรือเปล่าก็ล้อเลียนคือวิ่งอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญนะครับผมตรงนี้ นะครับผม EMA นะครับผมนะ ตรงนี้นะครับตรงนี้ อันนี้คือช่องว่างเป็นเปิดใหม่นะครับรอบนี้ก็ต้องตั้งกันใหม่ต่อถ้าเกิดว่าไม่ลงแบบนี้นะครับก็ดูแล้วนะครับดูท่าทางว่า S4 นะครับจะมีแท่งเทียนการกลับตัวที่โอเคนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ขอลุ้นกันต่อครับเพื่อนๆหวังว่าจะดีดกลับไปที่ 48,000 ดอลลาร์แต่วันนี้วันอาทิตย์ก็คนชอบเทขายกันนะครับผมก็ต้องมาว่ากันตาม step นะครับผมตอนนี้ก็คือแท่งเทียนของ Day 1นะครับ Day 1ถ้าเกิดว่ามันจะทุบนะครับมันทุบไปแล้วเมื่อคืนใช่ไหมครับแล้วก็มันดึงขึ้นกลับแต่ก็เป็นไปได้มันอาจจะลงได้อีกรอบนึงก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ 44,200 หรือโซนลึกสุดนะครับ รอบนี้ ถ้ามันลงนะครับเพื่อนๆนะ 42,000 นะครับถ้าเกิดมันลงนะครับถ้าเกิดมันลงนะโซนนี้โซนปลายไส้ตรงนี้ถ้าเกิดมันมาเล่นอยู่เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ แต่น่าจะยากนะครับเพื่อนๆนะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่สำหรับผมคิดว่าน่าจะขึ้นมากกว่าลงนะครับผมเนี่ยคือตามเป็น2ชั่วโมง นะครับก็วันนี้มีโอกาสไปที่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆ 40,000 โซนนี้นะครับ 46,700 นะครับ700 จุดนี่มันธรรมดามากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยตาม frame S1 นะครับพยายามที่จะ test ขึ้นมาแถวๆแนวนี้เลยนะครับ4แถว 46,900 เนี่ย 47,000 นะครับ 47,000 นะครับสำหรับกราฟของตัว Bitcoin นะครับผมโอเคครับ Bitcoin ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,546,000 นะครับส่วนดอลลาร์ล่าสุดอยู่ที่ 46,119 นะครับผมนี่คือ กราฟของ Bitcoin นะครับแต่ตัวที่ขึ้นมาร้อนแรงเช้านี้ดีดขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวของ BA Baby Dog นะ BA BY นะครับBaby Dog ก็ 7% นะครับผมพุ่งขึ้นมาเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่า ได้ข่าวอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ยพุ่งเป็น 3,360 นะครับสำหรับ Baby Dog 3,360 ถ้ามีโอกาสย่อก็น่าจะย่อลงมาครึ่งแท่งได้นะครับโซนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ โซนแต่โซนนี้ 3121 3120 นะครับผมก็มีโอกาสนะครับ โอเคตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวของชิบะนะครับชิบะอยู่ในเอ่ย shibainu SSIB 2,600 ชิบะอินุนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 2,622 นะครับ ก็ย่อลงมา 2546 นะครับ เมื่อคืนนะครับ ก็หวังว่าจะดีดกลับได้นะครับ แท่งเทียนก็พยายามเล่นอยู่ <coughs> Time Frame Day ของบิตคอยจะอยู่ลึกลึกลึกกว่าชิบะนะครับนะ Time Frame Day แต่ชิบะเนี่ยพยายามเล่นอยู่บนเส้นนี้เส้นเช่นกันนะครับ ดังนั้นแล้วชิบะพยายามยืนอยู่เส้นรับแนวนี้ให้ได้เนี่ยเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับพยายามยืนอยู่บนเส้นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ2,500เนี่ย2,560เนี่ยตัวนี้แล้วเรามาดู time frame day ของ Bitcoin กันเลยนะครับ Bitcoin time frame day เนี่ยเส้นนี้เห็นไหมเส้นเนี้ยมันอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแสดงว่ามีเก็บอ่างมากนักนะครับแสดงว่าชิบะพยายามรับอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับคลิปนี้อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับ